ขอเชิญเราทั้งหลายได้น้อมสักการะบูชาพระพุทธเจ้าในวิหารนี้โดยพร้อมเพรียงกันเถิด ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ค่ะ จุดที่สองของเรานี่ก็คือพระอุโบสถหรือพูดง่ายๆก็คือบ้านของพระพุทธเจ้า บ้านของพระพุทธเจ้าหรือกุฏิของพระพุทธเจ้าที่ปรากฏในอินเดียจะอยู่ที่เขาคิชกูฏ ท่านจะอยู่ข้างบนพระมหากษัตริย์สร้างไว้ ท่านจะอยู่ที่นั่นหกปีสิบปี และหลังจากนั้นก็จะมีศึกสงครามก็คือพ่อลูกแย่งสมบัติกันในเมืองราชคฤห์ เกิดสงครามภายในเมือง ก็เลยมีคนทูลเชิญพระพุทธเจ้าให้ไปอยู่เมืองอะไรคะ เมืองวัดเชตวันมหาวิหาร อยู่อุตรประเทศห่างไกลน่าจะเกือบประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลถึง ห้าร้อย กว่ากิโล อาจจะนั่งจากนี้ไปนู่นเกือบจะถึงกรุงเทพนะคะ ท่านก็ดันด้นไปเป็นเดือนแล้วก็นั่งเรือนั่งอะไรไป และไปอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหารถึง ยี่สิบสี่ ปี เป็นอารามที่อนาถบิณฑกะเศรษฐีสร้างถวาย เป็นคนที่รวยมากแล้วก็สร้างวัดนั้นน่ะถวายพระพุทธเจ้า ดังนั้นสถานที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ใด เราจะเรียกตรงนั้นว่าวิหารของพระพุทธเจ้าหรือที่พักของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเวลาพระพุทธเจ้าไปพักอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็จะมีพระมหากษัตริย์ จะมีเสนาอำมาตย์ จะมีบุคคลที่สำคัญของบ้านเมืองนั้น มาเข้าเฝ้า มาถามปัญหาธรรมของพระพุทธเจ้า หรือมาทำบุญกับพระพุทธเจ้า แล้วก็กลับไป แล้วยามค่ำคืนก็จะมีเทพเจ้า ไม่ว่าแต่จะเป็นพระพรหม ไม่ว่าแต่จะเป็นพระอินทร์ ไม่ว่าจะเป็นท้าวจตุโลกบาล ทั้งสี่นั้นก็มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ดังนั้นสถานที่โบสถ์ทุกแห่งของประเทศไทย ลาว กัมพูชา ที่มีการสร้างวิหารแบบนี้ขึ้นหรือพระอุโบสถขึ้นนั้น มักจะเขียนรูปเคารพหรือที่เรียกว่ารูปเทพเจ้านั่นเอง รูปเทพเจ้าที่จะต้องที่จะต้องแฝงด้วยปรัชญาธรรม อย่างเช่น รูปนี้ อ่ะ อันนี้